สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ ก็มีสมาชิกขอมานะครับ สูตรดับแต้มรวม10หน่วยล่างนะครับ หรือดับ2ตัวล่างนะครับ ดับแต้ม2ตัวล่าง ก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับท่านที่ขอเข้ามานะครับ จะมีทั้งหมด5สูตรนะครับ ดับอยู่100กล่อง100งวดขึ้นไปนะครับ จะยกตัวอย่างมาให้ดู10งวดนะครับ ตั้งแต่งวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ สูตรที่1นะครับ ดับแต้ม8นะครับ สูตรที่2ดับ8สูตรที่3ดับ2นะครับ สูตรที่4ดับ2สูตรที่5ดับ8นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก30นะครับ ได้แต้ม3เราก็ดับอยู่นะครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ดับ1ดับสูตรที่2ดับ7นะครับ สูตรที่3ดับ5สูตรที่4ดับ0สูตรที่5ดับ7นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก5 7นะครับ ได้แต้ม2ก็ดับอยู่เป็นงวดที่2นะครับ อันนี้คือการยกตัวอย่างมา10งวดนะครับ สูตร5สูตรนี้เดินมา100กว่างวดนะครับ เพื่อนๆก็ไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1ดับแต้ม5สูตรที่2ดับแต้ม0นะครับ สูตรที่3ดับแต้ม6สูตรที่4ดับแต้ม9สูตรที่5ดับแต้ม2นะครับ รางวัลงวดถัดมาออก07นะครับ ก็ได้แต้ม7ก็ดับอยู่ทั้ง5สูตรนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ดับแต้ม8นะครับ สูตรที่2ดับแต้ม5สูตรที่3ดับแต้ม1สูตรที่4แต้ม1นะครับ สูตรที่5แต้ม2ผลรางวัลงวดถัดมาออก03นะครับ ได้แต้ม3ก็ดับอยู่เป็นงวดที่4นะครับ ต้องขออภัยนะครับ จดบรรทัดผิดนะครับ ก็เลยต้อง เอียงๆแบบนี้นะครับ คงเข้าใจกันนะครับ ลากเส้นไว้ให้แล้วนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ดับ2นะครับ สูตรที่2ดับ2สูตรที่3ดับ6สูตรที่4ดับ4นะครับ สูตรที่5ดับ6นะครับ ผลรางวัลออก10นะครับ คือแต้ม1ของเราก็ดับอยู่นะครับ ไม่มีแต้ม1นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ดับแต้ม5นะครับสูตรที่2แต้ม9สูตรที่3แต้ม7สูตรที่4แต้ม5สูตรที่5แต้ม9นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก5 8นะครับได้แต้ม3งวดต่อมานะครับสูตรที่1ดับแต้ม5สูตรที่2ดับแต้ม5นะครับสูตรที่3ดับแต้ม2สูตรที่4ดับแต้ม4นะครับ สูตรที่5ดับแต้ม2ผลรางวัลงวดถัดมาออก09นะครับได้แต้ม9งวดต่อมานะครับสูตรที่1ดับแต้ม4สูตรที่2ดับแต้ม0นะครับสูตรที่3ดับแต้ม2สูตรที่4ดับแต้ม1นะครับสูตรที่5ดับแต้ม7ผลรางวัลออก06นะครับได้แต้ม6ก็ดับอยู่นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ดับแต้ม1นะครับสูตรที่2ดับแต้ม4สูตรที่3ดับแต้ม8นะครับสูตรที่4ดับแต้ม5สูตรที่5ดับแต้ม5นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก02นะครับได้แต้ม2งวดล่าสุดครับสูตรที่1ดับแต้ม9สูตรที่2ดับแต้ม6นะครับ สูตรที่3ดับแต้ม2สูตรที่4ดับแต้ม7นะครับ สูตรที่5ดับแต้ม5นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก92นะครับได้แต้ม1ก็ดับอยู่นะครับ ถ้าดับได้ทั้ง5ตัวแบบนี้ก็ลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แต่ส่วนมากจะซ้ำกันสูตร2สูตรนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการคำนวณพร้อมกันนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักแสน2ครั้งนะครับหลักพัน2ครั้งร้อยบน1ครั้งนะครับ10หน่วยล่าง2ครั้ง10ครั้งที่1 1ครั้งนะครับ10หน้าครั้งที่2 1ครั้ง10หน่วยท้าย ขออภัยนะครับหน่วยหน้าครั้งที่2 1ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับ10ท้ายครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก8คงที่นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ เราก็จะได้6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก8เป็น32 32บวก5เป็น37 37บวก2เป็น39 39บวก8เป็น47 47บวก0เป็น47 47บวก2เป็น49 49บวก8คงที่นะครับได้57เราก็ได้ดับตัวแรกนะครับ คือแต้ม7นะครับ ดูสูตรที่2นะครับ หลักแสน1ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน4ครั้งนะครับ10บน2ครั้ง10ล่าง5ครั้งนะครับหน่วยล่าง2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก2คงที่นะครับ3บวก6เป็น9 9บวก4เป็น13 13บวก0เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก0เป็น22 22บวก8ขออภัยครับ22บวก6เป็น28 28บวก2คงที่ได้30นะครับ สูตรที่2ดับแต้ม0นะครับ สูตรที่3นะครับ หลักแสน1ครั้งนะครับหลักหมื่น4ครั้งหลักร้อย1ครั้งนะครับ10บน1ครั้ง หน่วยบน4ครั้งนะครับหน่วยล่าง1ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่2 1ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 1ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก3คงที่นะครับ3บวก4เป็น7 7บวก8เป็น15 15บวก0เป็น15 15บวก8เป็น23 23บวก2เป็น25 25บวก5เป็น30 30บวก6เป็น36 36บวก5เป็น41 41บวก2เป็น43 43บวก2เป็น45 45บวก6เป็น51 51บวก3คงที่นะครับได้54สูตรที่3ดับแต้ม4นะครับ สูตรที่4นะครับใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักหมื่น2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง10หน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2นะครับ1ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก8คงที่นะครับ แคปสูตรกันไว้ดูนะครับเราไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับ3บวก2เป็น5 5บวก5เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก8เป็น22 22บวก2เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก6เป็น36 36บวก8เป็น44นะครับ44บวก3เป็น47 47บวก2เป็น49 49บวก8คงที่นะครับได้57 แบบแต้มล่างสูตรที่4ได้แต้ม7นะครับ ต่อกันที่สูตรที่5นะครับ เราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับ หลักหมื่น3ครั้งหลักพัน4ครั้งนะครับหน่วยล่าง2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก1คงที่นะครับ3บวก8เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก9เป็น28 28บวก6เป็น34 34บวก6เป็น40 40บวก6เป็น46 46บวก1เป็น47 47บวก1คงที่ได้48นะครับ ก็ได้ครบแล้วนะครับทั้ง5สูตรนะครับ ก็คือแต้ม0แต้ม4แต้ม7แต้ม8นะครับ นี่นะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนใน2ตัวล่างนะครับ00นะครับแต้ม0ก็คือ00 19 28นะครับ19 91 28 82 37 73 46 64นะครับแล้วก็55นะครับแต้ม0แต้ม4ก็มี04 40 13 31 22 59 95 68 86แล้วก็77นะครับ แต้ม7ก็คือ70 07 16 61 25 52 34 43 89 98นะครับ แต้ม8ก็มี08 80 17 71 26 62 35 53นะครับ44 99นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลสูตรเลขดับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสมาชิกที่ขอกันเข้ามานะครับ ก็จะเหลือแต้มเด่นอยู่แค่6แต้มนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปจับกับเลขเด่นของเราดูนะครับ ชอบสูตรไหนเลือกจับเอาดูนะครับแต้มเด่นของเราก็จะมี แต้ม1นะครับ แต้ม2แต้ม3แต้ม5แต้ม6และแต้ม9นะครับ นี่คือแต้มเด่นนะครับ1 2 3 5 6 9ตัวที่เก่ง97นะครับ คือแต้ม6ก็ยังอยู่นะครับที่เพื่อนๆเก่งกันไว้นะครับ แต่ผมว่า97ไม่น่ามานะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เพราะว่าสูตร บางสูตรมันได้3 4 5นะครับไม่ถึง7นะครับ น่าจะอยู่ใน3 4 5นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับในสูตรเด่นล่างนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะตัดสินใจกันยังไงนะครับไม่มีใครบังคับให้เพื่อนๆ ทุกท่านไปเลือกซื้อตัวที่คนอื่นชอบนะครับมันอยู่ที่ความชอบของเราเองนะครับ ก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเลือกตัวที่ชอบ ให้ถูกรางวัลกันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ